ก็ชื่อนรินทร์ ประสพภักดีนะครับ เรียกว่าป๋อมก็ได้นะครับ เอ่อเพลงเนี่ยอย่างที่บอกเพลงมันก็คือร้อยกรอง ร้อยกรองมันต่างจากร้อยแก้วก็เพราะว่าร้อยกรองมันมีสัมผัส จะเป็นสัมผัสในสัมผัสนอกหรือต้องมีสัมผัสนะนะเพราะฉะนั้นแน่นอนในเพลงเราก็ต้องมีสัมผัส สัมผัสนั้นเราจะเลือกสัมผัสแบบไหน ถ้าจะเอาให้มัน ลื่นแล้วก็รื่นหูคนไทยเนี่ยสัมผัสนั้นก็ควรจะต้องเป็นแบบไทย แม้ว่า เอาเนื้อมาจากต่างประเทศก็ตาม แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีการแปลเพลง อีกรูปแบบหนึ่งที่แบบเหมือนกับเป็น experimental คือแบบอยากทดลอง ลองซิว่าถ้าเราเก็บ โครงสัมผัสแบบต้นฉบับแบบฝรั่งนะครับ จะออกมาได้ไหมมันได้นะไม่ใช่ไม่ได้เพียงแต่ว่า มันก็ ฟังแรกๆเราอาจจะแบบมันต้องปรับหูอะต้องปรับหูแล้วเพราะว่าคนไทยมันจะยังยังไม่ ไม่ ยังไม่ชินกับรูปแบบของการที่จะเป็นผังสัมผัสแบบฝรั่ง อาจจะเป็น ผังสัมผัสสัมผัสแบบฝรั่งคืออะไรคือสัมผัสเฉพาะพยางค์สุดท้ายของแต่ละบรรทัดใช่ไหมครับ เช่น A สมมติมีสี่บรรทัดก็อาจจะเป็น A A B B หรือ A B A B หรือไม่ก็ A B B A ก็มีคือคือมีได้ได้หลายรูปแบบมาก แต่ไอสอดที่สอดอยู่ข้างในเนี่ยแต่ละบรรทัดไม่สนใจไม่ค่อยอาจจะมีบ้างแต่ไม่ค่อย แต่ของไทยเนี่ยโอ้โหมันร้อยเป็นลูกโซ่ จบสี่บรรทัดนี้แล้วไอ้บรรทัดที่สี่ยังต้องไปคล้องกับบรรทัดที่สองของกลุ่มถัดไปอีกอย่างเงี้ยทุกอย่างร้อยร้อยเป็นลูกโซ่หมด ยากกว่าแน่นอน ภาษาที่มีวรรณยุกต์สบายไปเลย แปลให้เป็นแปลให้เป็นฝรั่งเศสก็ง่ายกว่าแปลจากภาษาอังกฤษเป็นไทย อืม ภาษาอื่นอาจจะสนใจแค่จำนวนพยางค์ ความสั้นยาวของพยางค์ความหมาย แล้วก็อาจจะเก็บสัมผัสแบบแบบที่ฝรั่งเขาคุ้นหูกัน ของไทยเรามันมากกว่านั้น เพราะในแต่ละคำเนี่ยถูกกำหนดไว้แล้วด้วย fix tone คือเสียงวรรณยุกต์ที่ไม่สามารถดิ้นไปไหนได้เลย มันถูกกำหนดไว้แบบนี้ เราก็ต้องเอาสิ่งที่มัน ถูกกำหนดไว้แบบนี้ไปลงกับทำนองที่ถูกกำหนดไว้แบบนั้นให้มันไปด้วยกันได้ครับ